ำลังโดนมือขนาดใหญ่ที่ผิดรูปกระชากลงราวกับมืออสุรกายซ่อนอยู่ในรางเหล็ก แต่ว่าพอออกจากอุโมงค์อีกฝั่ง พวกเขากลับเจอเพียงความเงียบสงบ ไม่มีร่องรอยของขบวนรถไฟ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ใดๆ และเมื่อสอบถามแม่ค้าริมทาง แม่ค้ากลับบอกว่า วันนี้รถไฟยังไม่เข้ามาเลย ไม่มีตารางรถไฟสายนั้นด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพวกเขาเดินต่อไปที่สถานีรถไฟเก่า เพื่อขอประทับตาว่าพักค้างคืนในป่าพนักงานกลับตอบว่า พวกคุณเช็คเอาท์ไปตั้งแต่เช้าแล้วนี่ มีลายเซ็นคุณขุนคล้อยอยู่ในสมุดเรียบร้อยแล้วครับ ขุนคล้อยและอาจารย์เอกหน้าถอดสี พยายามอธิบายว่ายังไม่ได้กลับออกมาเลย แต่พอเปิดสมุดขึ้นมาดู ลายเซ็นตรงขึ้นชื่อขุนคล้อยและคณะปรากฏอยู่จริง เรียบร้อยเป็นระเบียบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขุนคล้อยเล่าว่าหลังจากนั้นพวกเขาต้องตั้งสติอย่างมาก บางทีอาจเป็นความลี้ลับของสถานที่ที่ทำให้กาลเวลาและเหตุการณ์บางอย่างซับซ้อนกันโดยไม่รู้ตัว ต่อมาไม่นาน จากเพื่อนสนิทที่เคยได้ยินเรื่องราวของขุนคล้อย ติดต่อมาหาเพื่อขอคำแนะนำอยากจะไปสำรวจป่าลึกทางภาคเหนือบ้าง เพราะเขาเองก็เป็นคนชอบผจญภัย เคยไปมาก็หลายที แม้ขุนคล้อยจะเตือนว่าป่านี้ไม่ธรรมดา ควรมีทีมที่ชำนาญและเตรียมตัวให้รอบคอบ แต่ศักดิ์ก็ยังดึงดันจะไปโดยบอกว่า ครั้งนี้ฉันขอไปแค่ดูก่อน ไม่ได้จะลึกอะไรขนาดนั้น ขุนคล้อยยังไม่ทันได้ติดตามข่าวมากนักก็ได้รับแจ้งจากคนรู้จักว่าศักดิ์เสียชีวิตระหว่างเดินทางขึ้นเขา มีข้อมูลขัดแย้งหลายอย่าง บ้างก็ว่าเกิดดินสไลด์หินภูเขากลิ้งลงมา บ้างก็ว่าเห็นเขาวิ่งหนีอะไรสักอย่างจนล้มหัวฟาดพื้น หรือบางคนก็บอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน ผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ ขุนคล้อยกล่าว ผมเลยติดต่อขอไปดูกล้องดักสัตว์ของเจ้าหน้าที่อุทยานที่ติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆ ผลปรากฏว่าในคืนที่ศักดิ์เข้าไปในป่านั้น มีกล้องตัวหนึ่งจับภาพศักดิ์กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างในความมืด เงาใหญ่มาก เร็วจนแทบมองไม่ออกว่านี่คือคนหรือสัตว์ แล้วศักดิ์ก็ล้มลงกระแทกก้อนหินสิ้นใจลงตรงนั้นเลย หลังงานศพผ่านไปไม่กี่วัน ขุนคล้อยฝันถึงศักดิ์ในสภาพมอมแมม เขาพูดว่า กูกลับบ้านไม่ได้ อย่าทิ้งกูไว้ในป่า ขุนคล้อยตื่นขึ้นเหงื่อท่วมตัว รู้สึกถึงบรรยากาศในความฝันที่สื่อว่าเพื่อนยังติดค้างอยู่ในป่านั้น